โอ้ปลานิล ห้อยดุงครับห้อยดุงห้อยดุง มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ้ง ว่าแล้ว เจอของใหญ่แล้วพี่น้องนี่ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีช่วงบ่ายครับผมสิพามายามลอบครับผม เอาไว้ประมาณสองมือละน้ำมันขึ้นครับผมน้ำขึ้นแห้งเลย นี่ จักสิมีปลาเขาบ่พี่น้อง น้ำขึ้นแบบนี้มันบ่ค่อยเข้าปานใดเด้พี่น้องแต่ก็ต้องไปลุ้นลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ดีว่างงานผู้ดี ไปครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกัดฝนมาเร่งๆแบบนี้ สองสามไฟแหละครับพี่น้องบ่ประทับใจเลย มันบ่ใครเข้าหรือปลาหมดถึงจะได้ปลามันกระจายบ่ ปลามันเศร้าไข่แล้วบ่พี่น้องจังมา แต่ก็ต้องลุ้นไฟนี่มั้งครับพี่น้องว่าจะคือบ่ โอ้น้ำขึ้นแห้งเลย น้ำขุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ใส่นอรอบหลังนี่เนาะ หืม รอบหลังนี่ไปใส่โอ้อยู่นี่ขึ้นอยู่ข้างในพี่น้อง มันก็จมแบบนี้ หืม ก็จมแท้ โอ้ย โอ้ปลานิล ปลานิลตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ปลานิลหนึ่งตัว อ้าวหนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้ม เหลียวเลี้ยง อีก หาหมูมันก่อน หนึ่งแต้มแล้ว เอา เขามาเศร้าไว้จักบ่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ รถไฟมาแล้วโอ้ สดๆเลยพี่น้องยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ครับ อ๋อ มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อีกสองหลังครับผม โอ้รถไฟมาแล้ว โอ้หลังนี้มีดุ้งครับมีดุ้งมีดุ้งมีดุ้ง มีดุ้งครับพี่น้องมีดุ้ง นี่พี่น้องมีดุ้ง ห้อยดุ้งครับห้อยดุ้งห้อยดุ้ง มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ้ง ว่าแล้ว เจอของใหญ่แล้วพี่น้องนี่ ปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่ ปลานิ่นใหญ่พี่น้อง นี่ครับผม โอ้โหมันหมานแล้วครับมันหมานแล้ว เหลียวเลี้ยงเลยพี่น้อง เอาหลังโตยังดีครับ โอ้ นี่พี่น้อง แดงจะครึ่งเลยปากหางแดง เอ้ย ปากหางแดงพี่น้องเอ้ย มันหมานแล้วครับมันหมานแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ บ่เขาคู่พี่น้องเขาตัวเดียว เขาคู่นี่จังเลย มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้วไป ยังหลังสุดท้าย ไปพี่น้อง มาเหลืออีกหลังหนึ่ง โอ้ ไข่อยู่หลังโตยังไข่อยู่พี่น้องเอ้ย หลังโตไข่อยู่ น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นในปลามันกระจายพี่น้องมันบ่ใคร อันนี้เป็นไงโอ้ฮ้อน เบิ่งหลังนี้เบิ่งพี่น้อง หลังนี้ยัดเข้าไปอยู่ข้างในพุ่นเลย เป็นได ดากฟูบ่ หึ ก็จมคักเถอะ หึ ใส่ละพี่น้องรอบโอ้คือจมคักแท้ หึ อยู่เด้อพี่น้อง โอ้นี่ปลาสลิด ปลาสลิดตายตัวหนึ่ง หลังนี้บ่มีครับพี่น้อง นี่ ปลาสลิดตายตัวหนึ่ง โอ้ยลอบขาดดากสะพ่อแม่นเด้อนี่ ไปสอมรอบก็พี่น้อง โอ้ยลอบทะลุ ลอบทะลุดากพี่น้องเอ้ย มันออกเบิดนี่ งูจังปางเลย โอ้ย สะพอดเมียนดอกพี่น้องนี่ ขาดากงูจังปางเลยอีพ่อเอ้ย ปกติบ่น่าพลาดผมว่า แต่เราต้องหาสาเหตุมันคือกันเด้อพี่น้องกันหากันรอบบ่ถึกนี่ หาสาเหตุก่อนมันจังได มัน เป็นหยังมันคือบ่ถึกแต่เราต้องหาสาเหตุมันก่อน เออ โอ้ยขาดดากจังปังเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซ่อมรอบก่อนพี่น้อง ซ่อมรอบแล้วก็เอาปลาออก เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนผมจะรวบยอดให้เบิ่งอยู่ในน้ำอยู่พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาออกก่อนครับข้าวหนึ่งพี่น้อง แล้วแล้วครับพี่น้องใส่ไว้แล้วแล้ว ใส่ไว้แล้วเก่าละ อันนึงอยู่นี่อันนึงอยู่นี่ อันนึงอยู่หันละสลับไปสลับมาอยู่หันละพี่น้องน้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นยังบ่เห็นหรอกปลาคอน่ะ ครับเดี๋ยวมาร่วมหยอดกัน เหลียวแรงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวปลานิ่นใหญ่อยู่เหลียวแรงอยู่ นี่ครับพี่น้อง เหลียวแรงอยู่พอต้มอยู่ พอได้ต้มอยู่พี่น้องนี่ บ่เขาคู่พี่น้องน้ำมัน น้ำมันมาแล้วมันกระจาย นี่ครับผม เอบเอบเลย เอา ปลาตัวนี้ก็สีดุ่งๆวะ เป็นอย่างวะ ถือเขายิงบ่พี่น้อง คือห้อยปืน ถือเขายิงบ่พี่น้องนี่ห้อยนี่ มันหมานพี่น้องมันหมาน เดี๋ยวผมจะปล่อยตัวนึงครับผม นี่ปล่อยตัวนี้ ไป เอาไปตัวนึงพ่อเอาไปต้มมาแรง ไป เออเผาไง กินน้ำปล่อยน้ำพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็พอแล้วมาแรงผู้เดียว โอเคครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จอยู่หมานอยู่พอได้เลี้ยวแรงอยู่พี่น้อง เลี้ยวแรงอยู่พี่น้องไปแล้วครับคลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งขึ้นเก่าครับผม บ่าวปูอีสานครับลาพี่ลาน้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งครับผมสุขๆกันมันครับสวัสดีครับ